วันนี้มีแอปพลิเคชันดีๆ ในการหาหอพักหรืออพาร์ตเมนต์รอบๆตัวเรา สะดวกมากสำหรับคนที่กำลังหาหอพักอยู่ตอนนี้
สนับสนุนโดยหนังประกอบลูกยายนวล
ไปที่ App Store พิมพ์ค้นหาคำว่า Rent Hub ทำการดาวน์โหลดและติดตั้งลงในเครื่อง เมื่อแตะเข้าไปที่แอป และแตะที่ช่องค้นหา แอปจะแสดงอพาร์ตเมนต์หรือหอพักที่พร้อมให้เราเช่าบริเวณรอบๆ หรือทำการแตะที่ไอคอนรูปแผนที่ เพื่อดูตำแหน่งหอพักหรืออพาร์ตเมนต์ที่เราชอบได้ สามารถแตะที่ชื่ออพาร์ตเมนต์หรือหอพักเพื่อตรวจสอบรายละเอียด ชื่อหอพัก ตำแหน่ง ราคา เงินประกัน ค่าน้ำค่าไฟ และค่าบริการอื่นๆ พร้อมเบอร์โทรติดต่อ และยังสามารถกดดูมุม 360 องศาของห้องพักที่เราสนใจได้ นอกจากนี้ในแอปยังมีเมนูแสดงหอพักบริเวณรอบๆ สาธารณูปโภคต่างๆ เช่น รถไฟฟ้าใต้ดิน หรือสถานที่สำคัญต่างๆ